น้า109ดู โรยทางซ้ายไปหน่อยครับน้าทางขวามันเป็นหวานะ ใกล้เคียงนะ ลองดูตรงๆให้ดูหน่อยนะขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับเปิดฉากมากับนี่ภาพ location แบบนี้นะครับผมยังอยู่ที่วัดเกาะแก้วนะครับ บนซุ้มเรือนไม้นะครับชากาแฟนะครับมองไปเบื้องหน้าเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับแล้วก็วิหารหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะ ภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาสัมผัสนะครับอยากมาเก็บภาพเก็บเรื่องราวและรายละเอียดนะครับเชิญมาที่วัดเกาะแก้วนะครับอยู่ตรงท่าน้ำนะ เบื้องหน้าครับวันนี้วิ่งผ่านมาแล้วนะเป็นเรือไม้นะโอ้โหควันท่วมๆมาเลยนะ ส่งคันเร่งนะครับปล่อยคันเร่งส่งคันเร่งมาตั้งแต่หัวคุ้งน้ำนะ ดึงเอาเจ้าเรือโป๊ะนะครับ เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้อยู่ตรงบริเวณช่วงหน้าของวิหารของหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงนะครับกำลังจะเข้าสู่ตรงวัดเกาะแก้วแล้วนะครับแต่ดูจากเรือไม้ที่มาครับเล็กจิ๋วเดียวครับวันนี้ จิ๋วแต่แจ๋วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูตอนที่เขาส่งคันเร่ง รีดกำลังแรงม้าเพื่อจะให้เข้าโค้งตรงนี้นะครับเป็นโค้งหักศอกนะครับ ดึงลังกันฉุดลังกันขึ้นมานะครับ เสียงของเครื่องยนต์เล็กนะครับบนเรือโยงไม้มันคลาสสิกนะครับดูนะครับมัน ดึงคันเร่งออกมานี่แบบนี้นะควันท่วมๆนะครับ รีดกำลังแรงม้านะออกมาจากทุกปากกระบอกสูบนะครับผ่านท่อไอเสียนะ วิ่งผ่านมาแบบนี้ดูแล้วเอียงเรือเข้าแบบนี้นะครับเพื่อจะดึงหัวเรือโป๊ะเนี่ยชุดนี้ให้เข้าอยู่ในหน้าน้ำแม่น้ำป่าสักให้ได้นะโอ้โหดูภาพครับ ภาพมันฟ้องครับว่าออกพละกำลังมากมายแค่ไหนนะ ควันที่พวยพุ่งออกมานะครับจากปลายกระบอกสูบนะครับโอ้โหผ่านท่อไอเสียมาแบบนี้นะ ดูนะครับว่าเล็กจิ๋วแต่แจ๋วครับนี่แรงในยุค 90 นะครับ มาถึงยุคนี้นะครับ พี่เขาก็ยัง แรงอยู่นะครับ การเดินเครื่องยนต์นะครับการบังคับ control เรือไม้นะ ให้บังคับเจ้าเรือโป๊ะกลับมาให้ได้นี่เป็นประสบการณ์ล้วนๆนะครับและภาพเบื้องหน้านี่นะครับดูตอนเทโค้งมาแบบนี้นะดูปลายของเจ้าเรือโป๊ะนะครับที่ผ่านวิหารของหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงมานะครับดูครับมันแถน้ำไปเลยนะภาพนี้ตัดมาให้เห็นดูที่โต่งท้ายด้วยนะครับดูนะครับ โต่งท้ายนั้นแถปัดมาเลยนะแล้วดึงไว้เลยนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับเพราะว่ามันเข้ามาตามร่องน้ำนะแล้วก็ฉุดรั้งกันขึ้นมานะครับมันเหมือนกับได้รอบได้จังหวะนะครับแล้วมันก็ไถไปกับน้ำนะครับเพราะว่าเรือที่ลากมาวันนี้เป็นเรือเบานะครับเป็นเรือเบาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ได้เห็นเรือเบาอีกทีนึงแต่การเข้าโค้งแบบนี้สุดยอดครับเรือเบาที่ คุมผ้าใบมานะครับแล้ว เพื่อไม่ให้ลมนะครับมันพัดกันโชกเข้าไปในตัวของเรือโป๊ะนะถ้าเกิดมันพัดอัดเข้าไปในช่วงของเรือโป๊ะตอนที่เลี้ยวอย่างเมื่อกี้นะครับมันก็จะ control ยากเป็น2เท่านะเขาเลยเอาผ้าใบคุมไว้นะครับเพื่อที่เวลาเข้าโค้งแบบนี้จะได้ control ง่ายมากขึ้นนะครับแต่เมื่อกี้นี่เห็นเรือโต่งท้ายถลายมาเลยนะโอ้ภาพแบบนี้ผมก็ยังเพิ่งจับได้นะครับพอมาถึงตรงนี้นะ เข้าสู่ทางตรงนะครับจะเห็นว่าเรือโยงไม้ชุดนี้นะส่งพละกำลังส่งคันเร่งขึ้นไปดูควันที่พวยพุ่งออกมาอีกหนึ่งรอบนะครับโอ้นี่คือใส่สุดๆนะเพราะตรงเบื้องหน้านี่เป็นทางตรงเลยทางตรงนี่คือและขบวนที่เพิ่งจะเลี้ยว พ้นโค้งมานะครับเจอทางตรงโยงหน้ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับเพื่อที่จะบังคับแล้วดึงรั้งกันไปให้ได้นะครับ ชุดนี้นะครับตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันสุดยอดนะครับนี่นะครับเหตุการณ์ทั้งหมดตรงนี้ที่วัดเกาะแก้วนะครับและผมอยู่ตรงซุ้มเรือนไม้นะครับซุ้มชากาแฟนะครับลองมาสัมผัสดูครับโอ้โหนี่ครับ พอใส่ไปหมดแล้วนะครับเรือเนี่ยมันจะเข้าที่แล้วผ่อนลงได้นะครับเนี่ยดูนะครับมันมาเนี่ยมันมากัน เป็นแนวนะครับ ต้องออกแรงดึงไปนะเชือกตึงๆเลยนะเชือกหน้าตึงๆทั้งสองนะครับนี่นะครับแล้วดึงขึ้นมาแบบนี้นะผมแพนกล้องออกมาให้เห็นทั้งหมดนะครับ ช่วงนี้ท้ายของ ท้ายของเรือโป๊ะหลุดออกมาจากโค้งแล้วนะครับเพราะเป็นแนวตรงหมดแล้วนะเนี่ยนะครับโอ้ขึ้นตรงเลยนะ ชุดนี้ขึ้นทีเดียวนะครับแล้วดูลักษณะเหมือนออกมาตรงเลยนะครับเข้าโค้งเข้าน้ำเข้าลายไม่เหมือนกันนะจากเมื่อวานที่ผม ได้ลงไปนะครับเขาเข้าลายน้ำอีกลายหนึ่งนะอันนี้ก็เข้าอีกลายหนึ่งเห็นไหมครับผมบอกว่าตรงเนี้ยมันแล้วแต่นะครับประสบการณ์ของ พวกพี่ๆนักเดินเรือแต่ละท่านนะครับพี่กัปตันแต่ละท่านเขาจะมีทักษะการเข้าน้ำเข้าลายต่างกันนะครับผมถ่ายอีกกี่ครั้งนะครับมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ลักษณะของน้ำที่ขึ้นลงในแต่ละวันนะกระแสน้ำด้วยนะครับโอ้โหพูดมาถึงตรงนี้นะทางตรงเบื้องหน้าพี่เขายังใส่คันเร่งอยู่เลยนะครับ โหดูเสียงนะครับเสียงของเครื่องยังเล้าใจอยู่นะครับแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ด้วยเรือไม้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยนะครับ ดูนะครับภาพที่เห็นนะ เป็นเรือโป๊ะทั้งชุดนะครับ ที่ตรงเลยนะโอ้โหบังคับให้ไปข้างหน้ายังยากนะครับนี่บังคับให้เป็นแนวตรงเลยนะแล้วก็มีพี่กัปตันนะครับที่บังคับ control เรือส่งท้ายนะคอยวิ่งบังคับรั้งไว้เหมือนกันนะครับอย่างภาพที่เห็นเมื่อวานก็พี่เขาออกซ้ายนะครับ เป็นเรือคุณลุงที่ทำแล้วกลับมาใหม่นะบังคับซ้ายนะครับยิงยาวไปเลยนะแต่วันนี้เห็นไหมครับ ที่เดียวกันนะครับเวลาต่างกัน การ control ก็ต่างกันแล้วตอนนี้นะครับเรือส่งท้ายผมเห็นว่ากำลังจะขึ้นแล้วออกขวานะ เมื่อกี้เข้าซ้ายมานะครับแล้วตอนนี้พอถึงทางตรงเขาจะออกเหมือนออกขวาไปนะครับแล้วก็มีการ ประสานงานนะครับกับพี่ ที่เป็นโยงหน้านะ เขาพูดใส่วิทยุวอนะครับใส่เครื่องกระจายเสียงนะ
นะน้า
บังคับ control กันนะครับว่าต้องการจุดไหนอย่างไรนะครับ
ดู เลยมาทางซ้ายหน่อยครับ ซ้ายเป็นขวา ใกล้ๆเคียงนะ ลองดูตรงๆให้ดูหน่อยนะขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับเมื่อกี้นะเหมือนกับว่าเรือมันเอียงๆนะครับแล้วพี่กัปตันเขาประกาศมาให้พี่ส่งท้ายนะครับว่าตรงนี้มันเอียงๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพี่ส่งท้ายเนี่ยพี่ที่เป็นกัปตันเขาก็ดูนะครับเอาเรือขึ้นขวานะแล้วก็ขึ้นไปบังคับนะครับโอ้โหอันนี้เป็นทักษะเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมถ่ายการทำงานของพี่ๆเขาแบบนี้ได้นะครับโอ้ถ้าไม่ตรงก็แบบขึ้นมาบังคับกันแบบนี้นะอันนี้เป็นหน้าที่ของเรือส่งท้าย ที่มีความสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะผมไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมบันทึกไว้ จนออกตรงนู้นไปเลยนะครับเดี๋ยวเราดูส่งกันยาวๆนะ แต่เสียงที่พี่เขาประกาศนะมันก็มาเป็นระยะระยะนะครับว่าเอาตรงซ้ายตรงขวาเอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับนี่เป็นการประสานงานนะ โอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับในการขับเรือยนต์เรือโยงนะ ผมก็พยายาม หาทุกมิติมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เอายังไงก็อย่าลืมนะผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด love กดใช่กดชอบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะปูพระเครื่องยังต้องการกำลังใจอีกมากมายนะครับเพื่อที่จะสรรสร้างผลงานแบบนี้ต่อไปนะครับ เป็นแรงผลักดันให้ผมด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะพี่ที่เป็นเรือต่งท้ายนะ โอ้โหวันนี้ ทำภารกิจหน้าที่เยอะเลยนะไม่ปล่อยเรือเลยนะครับไม่อยู่ในเส้นตรงเลยนะ พี่เขา control ขึ้นซ้ายขึ้นขวานะครับแล้วดูครับเนี่ยฉีกออกมาอีกแล้วนะโอ้จัดระเบียบดีมากนะครับสงสัยว่าเบื้องหน้าจะมีเรือสวนมานะครับผมเห็นกลุ่มเรือแล้วอยู่ตรงข้างหน้านะครับน่าจะมีเรือสวนลงมานะครับพี่เขาเลยต้องจัดระเบียบให้มันเข้าซ้ายแล้วหลบกันนะจะได้สวนกันได้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเดี๋ยว ผมตามถ่ายทำต่อนะครับว่าจะมีเรือที่สวนลงมาหรือเปล่านะครับแล้วทำให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นขาวๆอยู่ข้างหน้านะครับพี่เขานะ คิดว่าน่าจะใช่นะครับน่าจะมีเรือสวนลงมานะพี่เขาเลยจัดระเบียบให้มันติดเข้าฝั่งซ้ายไปอีกทางหนึ่งจะได้สวนลงมาได้นะโดยความเข้าใจของผมนะครับผมคิดว่าแบบนี้นะโอ้วันนี้พี่ตรงท้ายพระเอกอีกแล้วนะครับโยงหน้าว่าเป็นพระเอกแล้วนะครับ เจอตรงท้ายก็ยังเป็นพระเอกอีกนะครับคลิปนี้ไม่มีใครเป็นรองครับ เป็นประสบการณ์ของผู้พี่นักเดินเรือจริงๆครับโอ้โหวิวตรงนี้ภาพตรงนี้มันสวยนะยังไม่อยากวางกล้องลงนะครับ ยังอยากจะแพนไว้แบบนี้ก่อนนะให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นนะครับ ได้เจอเหมือนที่ผมเจอนะครับ ภาพบรรยากาศมันใช่ครับ วิวมันใช่ใจมันรักต้องช่องปูพระเครื่องนะครับโอ้โหวันนี้สุดยอดครับดูครับโอ้พี่ตรงท้ายยังไม่หยุดทำภารกิจเลยนะ ยังโยกซ้ายโยกขวาอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆวันนี้ครับอย่าลืมนะครับ มาเที่ยวมาชมมาสัมผัส แบบนี้นะครับแบบผมได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผมกราบเรียนเชิญทุกๆท่านนะผมอยากให้มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันเยอะๆนะครับ ตรงนี้นะผมทิ้งภาพไว้แบบนี้แล้ว ภาพเรือโยงไม้นะครับแล้วก็เรือตรงท้ายแบบนี้นะพวกพี่ยังต้องเดินทางขึ้นไปข้างหน้าอีกยาวไกลนะครับสุดท้ายของรายการนะครับปูพระเครื่องขอกราบอาราธนานะครับคุณพระเดชคุณพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงอำนาจคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองปกปักรักษาผู้พี่นักเดินเรือทุกท่านนะครับเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพครับ